รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ WOLFPER Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับพอดีเพื่อนบ้านมีต่อเติมเล็กน้อยนะครับผมวันนี้มาพบกับรถ 2 คันนะ XSR ตัวนี้ปี 2019 รถบ้านมือเดียวนะครับแล้วเข้าศูนย์เนี่ยมาจนถึง 10,000 กับ 90 93 โล แล้วก็ปัจจุบันนี้นะครับเป็น 11,600 11,168 กิโลนะฮะทาง WOLFPER Bike จัดเตรียมถ่ายน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบเรียบร้อยนะครับนี่ฮะแผงโครงแผงคอเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวคันนี้สวยมากนะครับคันสีเทานั้นกำลังเตรียมจะไปโคราชนะครับผมจะบอกว่า 2 คันนี้สวยแทบไม่ต่างกันเลย แล้วคันนี้เนี่ยมี book service ด้วยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะสภาพโดยรวมถือว่าสวยมากๆใครที่หาสีดำอยู่เนี่ยคันนี้ผมว่าไม่ควรพลาดนะเพราะว่าราคาดีด้วยนะครับได้สีดำด้วยแล้วมันเป็นดำแบบดำด้านอ่ะดุดันนะครับไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสบายนะฮะชิ้นที่มันยังเงาก็เงาอยู่ชิ้นที่มันยังด้านก็ไม่ซีดจางนะครับผมยางหน้าหลังยังใช้ได้นะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะยังใช้ไปได้อีกระยะหนึ่งเลยนะครับผมโซ่สเตอร์นะครับผมก็ เรียกว่าตั้งโซ่หยอดน้ำมันโซ่ให้เรียบร้อยนะครับผมมาดูฝั่งนี้กันบ้างเคยมีริ้วรอยตรงนี้เป็นรอยจากการจอดเห็นไหมฮะไม่แน่ใจในคลิปวิดีโอเห็นไหมแต่คิดว่าน่าจะเห็นนะนิดนึงตรงนี้นะฮะเป็นรอยจากการจอดนะครับเราก็เก็บสีให้เล็กๆน้อยๆนะครับผมท่อไอเสียนะฮะพ่นกันสนิมทนความร้อนเกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยเลยคันนี้เอาไปพร้อมใช้งานได้เลยถามว่าคันนี้มันมีรอยไหมมันก็มีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างเนี่ยสะกิดสะกิดบ้างอย่างอันนี้ไม่กี่บาทนะครับผมแต่อันนี้ให้เห็นเลยว่าเป็นรอยแบบรอยจอดนะครับคุณผู้ชมครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับผมนี่เดี๋ยวมาดูเครื่องกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างตัวนี้ 155 cc วาล์วแปรผัน VVA นะครับผมเรียกได้ว่าจัดจ้านจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบกลางรอบปลายเนี่ยมันมีวาล์วแปรผันเข้ามาช่วยวาล์วเปิดโลกเปลี่ยนแต่ไม่ได้ซิ่งขนาดที่ว่าจะเป็นแบบ R15 หรืออะไรแบบนี้นะครับไม่ได้ซิ่งขนาดนั้นมันยังคงเอกลักษณ์ความเป็นคลาสสิกนะครับเป็นคาเฟ่อยู่นะเวลาสตาร์ทตรงนี้นะครับคือ switch off run มันรวมอยู่ในนี้เลยเห็นไหมฮะดันขึ้นเป็น switch off run ดันลงเป็นสตาร์ท เรียบร้อยครับทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยมีไฟ pass มาให้สะดวกสบายไม่ต้องเอื้อมมือมาเปิดอย่างนี้ทุกครั้งเห็นไหมฮะมันเสียจังหวะนะครับอันนี้กดปึ๊กปึ๊กเรียบร้อยเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะใช้งานได้มาดูระบบไฟกันดีกว่าไฟหน้าเนี่ยโคมหน้าเนี่ยเป็น LED ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับผม cut off เยี่ยมแสงสว่างดีนะครับไฟเลี้ยวเป็น L เป็นหลอดไส้ธรรมดานะฮะก็ใครจะไปเปลี่ยนเป็นหลอด LED ก็ได้ หรือใครจะเปลี่ยนแบบหลอดไส้ธรรมดาก็ได้ไม่แพงนะครับ 10-20 บาทเท่านั้นเอง ไฟท้ายเป็น LED สวยงามสว่างนะครับได้ทั้งความคลาสสิกและได้ทั้งความ modern มาดูกันมีควันขาวไหม อันนี้เสียงป้ายทะเบียนนะครับเดี๋ยวผมหนีบไว้ให้ เห็นไหมฮะควันขาวไม่มีนะครับผมรอบเครื่องมาเดี๋ยวบิดให้ดูนะฮะ ไม่มี delay เลยนะครับผมไม่ต้องรอรอบใดทั้งสิ้นนะครับมาดูบนหน้าปัดหน้าจอกันนะฮะตัวนี้สามารถกดดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็น trip A trip A average นี่ 45 โลลิตรนะครับผมประหยัดน้ำมันมากๆประหยัดเป็นสกูปี้ไอเลยนะครับนี่ฮะอันนี้บอกเวลาตัวออกทริป2ทริป1นะครับแล้วก็ ODO ทั้งหมดประมาณนี้ switch off run เดี๋ยวใช้ให้ดูกดแบบนี้เรียบร้อยตัดการทำงานของเครื่องยนต์เสร็จแล้วครับผมมาเข้าเรื่องราคากันเลยดีกว่านะครับตัวนี้นะฮะเป็น XSR สภาพสวยไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับ mark เดิมตามน็อตยังอยู่ประกงประเก็นเดิมสวยแท้ทั้งหมดนะครับผมไม่มีล้มชนหนักมีแบบสะกิดสะกิดหรืออาจจะมีพิงกำแพงอะไรแบบนี้บ้างอันนี้เป็นไปได้ธรรมดาทั่วไปอ่ะนะฮะคันนี้รถบ้านมือเดียวปี 2019 ด้วยนะครับ book service มีครบเข้าศูนย์มาแทบทุกระยะเลยคุณผู้ชมเปิดราคาแค่เพียง 54,900 บาทเท่านั้นพอสีดำดุแบบนี้ 54,900 บาทรถใหม่เกือบแสนมือ2นะครับขาย 54,900 เท่านั้นไม่พอรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงด้วยอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันเท่านั้นพอนี่ฮะสภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าเลี่ยมมากจริงๆนะครับผมกรุงเทพชลบุรีไปโคราชหรือชลบุรีคิดแค่500เท่านั้นนะครับอยุธยาฟรีปทุมธานีฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนคุณคิดดูดิชลบุรีโคราชเนี่ยค่าน้ำมันค่าทางด่วนเนี่ยมันเท่าไหร่นะฮะผมคิดแค่500นะครับผม ล่ะใครที่ไหนทำไม่ได้ที่นี่ทำได้นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูHonda Monkey กันดีกว่านะฮะคันนี้เนี่ย มีรับประกันคุณภาพตัวเครื่องนะครับจากทาง WOLFPER Bike ให้เองด้วยนะครับเป็นบริการที่3เนี่ย1เดือนไม่จำกัดระยะทางบริการที่2คือตรวจเช็คสกรีน20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยหยอดโซ่ตั้งโซ่ให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานกันไปเลยนะครับผมอ่ะโอเคนะฮะโทรกันเข้ามาได้ที่ 064 6363 635 รถที่ร้านจบไวสุดๆบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะพยายามหามาให้เยอะนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่พอไม่ทันนะฮะนี่อันนี้ก็คือรอส่งมอบอันนี้นะฮะ อันนี้แค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับไม่นับโกดังกลางนะคือเยอะมากๆจริงๆนะครับแล้วรถค่อนข้างจบไวรถทุกคันเน้นคุณภาพนะครับมีรอยบอกมีรอยไม่มีรอยบอกไม่มีรอยตรงไหนเก็บงานให้เรายังบอกเลยอย่างคันนี้เราก็ยังบอกเลยเห็นไหมครับถ้าใครดูคลิปวิดีโอเรารายละเอียดแน่นแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูมังกี้กันดีกว่าคันนั้นนี่โอ้โหเรียกว่าหลุดมาจากป้ายแดงเลยหรือเปล่านะครับผม ID Line ผม @w635 หรือสแกน QR Code มาได้นะฮะ Honda Monkey คันนี้นะฮะต้องบอกว่าใหม่จัดเหมือนป้ายแดงเลยนะครับเป็นปี 2023 นะคุณผู้ชมแล้วเลขกิโลเนี่ยโอ้โห คือเรียกว่า น้องๆป้ายแดงนะครับผม 784 กิโล แต่ว่าคันนี้นะฮะผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว จริงๆ เดี๋ยวตอน1,000 โลต้องไป run-in ทีหนึ่งนะ ผมจะรบกวนว่าอย่าไปเสียดายนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว แต่ตอน 1,000 โลเนี่ยคุณผู้ชมเอา book service เนี่ยไป run-in สักหนึ่งทีนะครับ มันก็จะดีนะฮะ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพ 99% เลยนะครับผมมีเนี่ยเห็นไหมคีบกลางยางยังให้เห็นอยู่เลยนะครับ แล้วท่อเทอร์ประกงประเก็นหัวน็อตทั้งหลายคือเดิมโรงงานบาร์โค้ดยังอยู่นะฮะแม้กระทั่งบาร์โค้ดตัวนี้นี่นะครับก็ยังอยู่ตัวนี้พิเศษยังไง ตัวนี้เป็นตัว standard ที่ออกแบบมาได้สวยมากคุณผู้ชมสำหรับปี 2023 เฉพาะเบาะลายสกอตเนี่ยนะถ้าขายเป็นมือ2อ่ะในกลุ่มอ่ะถ้าเป็นเบาะตัวธรรมดามันไม่กี่ตังค์แต่ถ้าเบาะลายสกอตแท้นะครับเฉพาะมือ2นี่ 4,500 นะคุณผู้ชม 4,500 นะคุณผู้ชมครับฟังไม่ผิดนะครับผม 4,500 จริงๆนะครับอันนี้คือเดิมๆโรงงานเลยนะสีตัวนี้ใหม่สวยจัดนะครับนี่ผมไป car care มาเรียบร้อยเห็นไหมใสยันสวีงามนะ ใหม่มากนะครับคุณผู้ชมครับใครที่หาอยู่เนี่ยไม่ควรพลาดมาดูดิสเบรกกันนิดนึงนะครับเนี่ยยังไม่เข้าเนื้อเลยด้วยซ้ำนะครับ700 โลนะฮะคือแบบว่าใหม่จริงนะครับผม mark เดิมยังอยู่เลยนะครับผม Nissin 2 pot เอาอยู่แน่นอนนะครับดิสเบรกเนี่ยให้มาทั้งหน้าทั้งหลังแม้ว่าจะเป็น 125 ซีซีไซส์พิกัดเล็กๆนะครับแต่เขาก็เรียกว่าให้มาครบถ้วนนะฮะทั้งดิสหน้าและดิสหลังล้อขอบ 12 ไม่ใช้ยางในนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟท้ายเนี่ยเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันดีกว่าว่าเป็นไงกันบ้างนะมาในส่วนของเครื่องยนต์นี่ผมจับถ้อยเสียตรงที่เป็นโลหะนะหรือจะจับตรงคอท่อก็ได้นี่ ให้เห็นก่อนคอท่อเลยนะคือเครื่องเย็นๆแน่นอนนะครับผมไม่ได้แบบมีการ warm มาเพื่อมาทำให้แบบสตาร์ทติดง่ายแต่อย่างใดนะครับกุญแจรีโมทมีนะครับผมนี่กุญแจ เนี่ยครับมีนะครับผมแต่ว่าจะบอกว่าคันนี้นะครับจุดพิจารณาคือกุญแจตัวเนี้ยตัวที่เป็นกุญดอกกุญแจเนี่ยอันนึงเนี่ยเจ้าของเดิมเขาหาไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวเขาจะส่งมาให้แต่ไม่ต้องกังวลนะมันไม่ใช่กุญแจชิปนะครับ ปั๊มห้างทั่วไปได้เลยนะฮะสั่งได้เลยนะครับโอเคนะมา เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดีกว่าเดี๋ยวดูนะฮะผมจะกดอย่างเดียวนะครับไม่บิดคันเร่งอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยคุณผู้ชมคือมันสดจริงนะฮะไฟหน้าเนี่ยเป็น LED แบบนี้เลยนะครับผม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือใครถ้าหา boy toy เนี่ยต้องนึกถึง Monkey มาก่อนเป็นหลักอันดับแรกอยู่แล้วนะครับนี่ไฟสูงไฟต่ำนะครับเดี๋ยวดูด้านหลังกันคือมันเป็นของเล่นเด็กผู้ชายจริงๆแล้วก็สามารถใช้งานจริงได้ด้วยนะครับและทุกวันนี้นะฮะแต่ก่อนเนี่ยเอาง่ายๆแบบไม่มีทะเบียนนะมันยัง 4-5 หมื่นกันเลยนะเอาแบบไม่มีทะเบียนเลยนะแล้วเป็นแบบ50 cc นะครับแต่ตอนนี้นะฮะมีทะเบียนแล้วเห็นไหมครับนี่มีทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับสามารถขับขี่ไปบนท้องถนนเมืองไทยได้เลยนะครับน้ำมันมาเท่าไหร่ไม่มีดูดนะครับให้ไปแบบนี้เลยนะนี่บิดคันเร่งให้ดู นี่ โอ้เครื่องแรงด้วยนะครับผมควันขาวไม่มีแผงคอสวยงามนะครับผมรองรับน้ำมัน E20 91 95 โซฮอล์นะครับมาดูตรงนี้กันดีกว่าว่า น้ำอะไรได้บ้างนี่ Trip A นะครับผม700 โล Trip B ก็700 โลนะครับแล้วก็ Total มี 3 อย่าง Trip A Trip B Total แค่นั้นเลย อัตราบริโภคน้ำมันเนื่องจากเครื่องนี้เป็นเครื่องบล็อกเดียวกับเวฟ125นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย450 โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นได้แน่นอนนะครับเรียกว่าประหยัดน้ำมันไม่เป็นภาระใครจะเอาไว้ขี่ในหมู่บ้าน เอาไปขี่จ่ายตลาด ซื้อของกระจุกกระจิกไปซื้อขนมเซเว่นตัวนี้พร้อมเลยนะครับเด็ดเลยนะฮะอ่ะแล้วเป็นตัว 5 เกียร์ด้วยนะ คือตัว 4 เกียร์ 5 เกียร์ต่างกันยังไงบล็อกเครื่องไม่เหมือนกันนะคุณผู้ชม ตัว 5 เกียร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ใหม่กว่าเทคโนโลยีใหม่กว่านะครับดับเครื่องนิดนึง ปุ๊บอ่ะเรียบร้อยนะครับขออนุญาตดับ ปั๊บนะครับผมตัว 4 เกียร์เนี่ยจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับตัว MSX นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวที่เทคโนโลยีใหม่จะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกับ Grom นะครับหรือ MSX Grom นั่นแหละฮะที่หลายๆคนรู้จักกันแต่ยังไงนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นเจ้าพ่อเลยก็สำหรับรถมินิไบค์ก็ต้องเป็น Monkey อยู่ดีนะครับผมนี่โอเคนะฮะในตระกูล Cub House ทั้งหมดเนี่ย Monkey ขายดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น C125 CT 125 อะไรพวกนี้นะฮะ ต่างเทียบ Monkey ไม่ได้เลยนะครับ ยอดขายนะ ต่างกันคนละเรื่องเลยนะครับผมแล้วมือหนึ่งเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าคันละแสนเลยนะครับผมเรียกแบบง่ายๆนะคันละแสนเลยนะฮะตัวนี้ทาง WOLFPER Bike ขายเท่าไหร่สภาพเหมือนป้ายแดงเลยประหยัดไปเยอะไปเป็นหมื่นนะครับผมตัวนี้ผมขออนุญาตขายรถปี 2023 เนี่ยรถหลักเดือนเนี่ยนะฮะในราคาแค่เพียง 82,900 บาท มี book service มีสมุดรับประกันคุณภาพเข้าศูนย์ได้เลย และเป็นตัวสีใหม่ปี 2023 รถบ้านมือเดียวบาร์โค้ดยังไม่หลุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง หรือจะเป็นด้านท้ายนะครับ สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงไม่ล้มไม่ชนนะครับผมไม่มีกระทั่งแม้แต่ล้มแปะก็ไม่มีนะครับ สวยทั้งคันนะฮะเดิมทั้งคันนะครับผม 82,900 บาท ราคานี้ตอนนี้นะฮะผมบอกได้เลยว่าหายากกับรถหลักร้อยโลนะคุณผู้ชม ขนาดรถหลักพันโลตอนนี้ยังขายกัน 85 86 89 นะครับคุณผู้ชม ผมขาย 829 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ขอแค่บอกกันเท่านั้นเองนะฮะเราไปส่งให้นะครับในประเทศไทยนะครับอย่างโคราชชลบุรีคิดค่าส่งแค่ 500 คุณผู้ชม คุณอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนและคันนี้ได้ไปเหมือนป้ายแดงแต่ประหยัดไปเป็นหมื่นนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาและราคา Monkey เนี่ยนะโคตรแข็งคุณผู้ชม ต้องบอกว่าราคาโคตรแข็งของจริง คือคนมันต้องการตลอดนะครับมือสองเนี่ยมันหากันตลอดนะเอาจริงๆอ่ะผู้ชายเนี่ยร้อยละ7-80%เนี่ยเห็น Monkey แล้วต้องชอบต้องหลงรักกันทุกคนแน่นอน คือมันเหมือนรถคลาสสิกหรือเหมือนรถบิ๊กไบค์แต่ย่อไซส์มาเหลือแค่นี้คุณผู้ชม ใครๆก็อยากได้นะ มันน่ารักประหยัดน้ำมัน service ง่ายนะครับ ราคามันก็ไม่ได้แพงมากค่า service นะฮะคือเหมือนเอาง่ายๆ เวลา boy toy เนี่ยมันก็จะไม่หลุดหรอกพวกเวสป้า Monkey อะไรพวกเนี้ยแต่ Honda เนี่ยนะครับค่า service อ่ะมันประหยัดไงคุณผู้ชม แล้วมันหาอะไหล่ง่าย คือเขาเป็นแบรนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้วในมอเตอร์ไซค์มือสองนะไอ้ในมอเตอร์ไซค์อะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยอดขายอะไรพวกนี้มันการันตีไปในตัวอยู่แล้วว่าของคุณภาพมันใช้ได้นะฮะแล้วรองรับน้ำมัน E20 อะไรพวกนี้คือมันใช้งานง่ายสะดวกไม่ต้องไปปวดหัวไงว่าแบบเฮ้ยอันนี้ใช้ได้แต่ 95 โซฮออะไรพวกนี้นะเล่นได้สำหรับใครที่จะหาเอาไปประดับบารมี เอาง่ายๆจอดไว้หน้าบ้านคนก็ทักแล้วว่ารถสวยนะเออง่ายๆเลยนะครับผมโทรกันเข้ามาได้เลยที่ 064-636-3635 064-636-3635 นะครับเบอร์นี้จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนมีคันเดียวนะครับผมสวยๆแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็ ID Line ผม @w635 อยากขายรถได้ราคาสูง สแกน QR code มาได้เลยนะครับ เรารับซื้อให้ราคาสูงจริงนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ID Line ผม @w635 และใครอยากจะติดตามนะ ไปติดตามในที่ Facebook w o o p Bike นะครับ เข้า Facebook พิมพ์ w o o p Bike เจอผมได้เลยนะฮะ หรือจะเอาเบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ 0646363635 เนี่ย ไป search ใน Facebook ก็เจอได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ